สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้นะคะ แพรมีเป็น Toyota Altis หนึ่งจุด หก G Good นะคะ สีขาวปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ รถบ้านมือเดียวนะคะ บอกก่อนเลยนะคะ คันนี้เนี่ยได้รถมือเดียว สภาพดีนะคะ พร้อมใช้งาน ตัวทะเบียนรถนะคะ ขอคืนนะคะ เจ้าของเดิมขอคืน รายละเอียดเนี่ย ดูแลมาอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆตัวรถกันนะคะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยมีสเกิร์ตสปอยเลอร์นะคะ ครบชุดเลย สปอตไลท์ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ กันสาด เซ็นเซอร์ถอยหลัง ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ หนึ่งจุด หก จี อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องเครื่อง มาดูรายละเอียดผิวพรรณกัน คันนี้นะคะ เดิมทีเป็นสีบรอนซ์นะคะ เจ้าของเดิมซื้อตั้งแต่ป้ายแดงเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาว ภายในสะอาดนะคะ ดูแลดี ไม่เคยชนนะคะ มีประกันภัยชั้นหนึ่งติดอยู่ด้วย อันนี้เดี๋ยวเราดูรอบๆตัวรถไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปลงดีเทลกัน ภายในภายนอกสะอาดสะอ้านนะคะ ดูแลมาดีมาก มียางอะไหล่ครบชุดเลย ไม่มีชนนะคะ รอยซีลทุกอย่างเดิมๆนะคะ ได้รถมือเดียว ผู้หญิงใช้ อันนี้นะคะ ไมล์วิ่งอยู่ประมาณแสนแปดนะคะ มีจอ Android สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปี สิบสามจุดสิบสี่ นะคะ ตัวนี้เนี่ยได้ยางใหม่นะคะ พร้อมใช้เลย ดอกยางดีเหลือๆเลยนะคะ ราคาเนี่ยแพรเปิดขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ขอย้ำนะคะ ทะเบียนเนี่ยเจ้าของเดิมขอคืน เดี๋ยวเราไปเริ่มดูรายละเอียดรอบๆตัวรถแล้วก็ภายนอกภายในกันอีกทีนะคะ ไปเจาะกันให้เป็นจุดๆเลยเรามาเริ่มกันที่ในส่วนของภายในตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นด้านฝั่งคนขับ กระจกไฟฟ้าสี่บานนะคะ เซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ไม่ช้ำไม่ขาดไม่ยุบ สภาพดีนะคะ ตัวนี้ ตัวเครื่องเสียงนะคะ เปลี่ยนเป็นจอ Android มานะคะ รองรับอ่า Wi-Fi ได้นะคะ เล่น YouTube ได้ แอร์เย็นนะคะ สภาพดีเลย ฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีตำหนิ ไม่มีรอยเจิมนะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของเบาะหลังกัน ต่อที่ในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะ แทบไม่มีคนนั่งเลยนะคะ ไม่ช้ำไม่ยุบเลย สภาพดีนะคะ ภายในนั่งสบายแอร์เย็น นี่นะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้า สำหรับห้องเครื่องนะคะ นี่เลย เครื่องเดินเรียบนะคะ เป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดหก G Good นะคะ เป็นตัว Dual คานนะคะ เดิมๆ ไม่มีชนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบตแห้ง ตัวเบ้าโช้คนะคะ ดูพวกรอยซีลรอยตะเข็บนะ เดิมๆเลยนะคะ ฉนวนกันความร้อน ตัวโลโก้โตโยต้านะคะ สำหรับ Toyota Altis สีขาวคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ นะคะ หนึ่งจุดหก G Good ตัวท็อปนะคะ ได้รถบ้านมือเดียวรายละเอียดพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามแพร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า หนึ่ง แปด สี่ สี่ วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ